วิ่งมาเส้นไหนอะ วิ่งมาฝั่งนี้อะ ครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนักตกปลาและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็วันนี้ พามาตามหากระสูบนะครับผมมามีเพื่อนครับวันนี้ มากับน้าอานะครับผมอาปาอุยนะ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับผมกระสูบช่วงนี้ก็หาตัวยากมากนะผมก็ไม่ค่อยจะมานะครับผมก็ต้องไปลุ้นดูเอานะ แต่เซนส์มันบอกว่าต้องมีเข้านะวันนี้ปลาต้องเข้านะดูจากสภาพหมายแล้วนะครับ ก็ฝั่งนู้นแมคโครก็กำลังถมฝ่ายนะ ถ้าฝ่ายซ่อมเสร็จก็คงจะได้สนุกกันกว่านี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวติดตามชมกันว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับ อยู่ในกลุ่มเรานั่นแหละ
ได้แล้วเมื่อวาน ได้แล้ว
ไม่ได้ไม่มีใครได้เลยกูว่าแกล้งสะปั่นชิบหายเลย แกล้งเลยโมโหหรือเปล่าไม่รู้
ไม่มาเลยวันเนี้ย
เออ หมาอยู่นู่นแอบอยู่หลังหินนู่นที่แรกลงมาตีอยู่ข้างล่างเลย อย่าอย่าเพิ่งตีนะ โอ้มีกระป๋องติดมาแล้วอ่ะ เอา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  ไม่ได้เปิดกล้องด้วย เอาเอาเปิดเปิดอยู่ เฮ้ยปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน เฮ้ยก่อน เออรอดรอดรอด โอ้ โอเคเดี๋ยวปล่อยมันไปนะครับผมนึกว่าไม่ได้เปิดกล้องนะเมื่อกี้ รอด เอาเอา เอาโดนอีกแล้ว เอา เอา รอดครับผมวันนี้รอดเพราะกระดี่นะ โอ้กัดอยู่แถวนี้นะผม แต่โง่ๆไปอย่างนั้นแหละนะ ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีตัวนะครับผม รอดครับไม่เจอกระสูบน่าจะเป็นตัวที่สี่ของปีนี้นะ โอ้ไม่กล้าจับเลยครับเป็นกระดี่ด้วยนะ ลองใช้ครีมก่อนดีกว่า โอเคก็ไซส์กำลังน่ารักนะครับผมไม่ใหญ่นะ ก็เดี๋ยวปลดปล่อยไปเลยนะครับผม โอเค ยอดครับ โอ้ ว่าแล้ว แม่ สาระวังแล้วนะ ลุงเอาเปล่า เอาไหม เดี๋ยวให้ลุงไปครับ
Okay.
เพราะลุงแกนั่งตกปลาสร้อยปลาเล็กอยู่นะ
ว่ามันยังตื่นน้ำอยู่นะ
ใช่ เดี๋ยวน้ำเบากว่านี้น่าจะมาอยู่นะ
มายืนตรงนี้ไม่เคยได้เลยนะ ตีไปมุมไหนแม่งก็ไม่กิน
<laughs>
อยู่น้ำลึกก็ไม่รู้
มันกัดลึกโอ้ ครับผมก็ตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับผมก็สรุปเก็บที่สองแต้มนะ เป็นสองแต้มที่แบบสะใจยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็วันนี้ก็มากับน้าอานะครับผมกับ
ครับผม
กับน้องชายอีกคนนะครับผมน้าเจนะ หน่วยข่าวกรองผมนะครับผม อ่าน้าอาก็ แอดมินกลุ่มเกียวกำแพงเพชรของเรานี่เองนะครับผมไม่ใช่ใครที่ไหนนะ ก็ตอนนี้ช่องไปถึงไหนแล้ว
ก็ยอด sub ก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆ
หลับอยู่
แต่ไม่ได้อัพคลิปเลย
เดี๋ยวก็ ต้องไปติดตามช่องน้าอาด้วยนะครับผมก็เดี๋ยว ตอนนี้แกไปทำกล้องท่าไหนกล้องพังไปแล้วนะ เดี๋ยวคงจะกลับมานะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ